ลูกค้าแจ้งเคลมไฟล์คอนโทรลนะครับ เนื่องจากบินและภาพค้าง เลข serial ตัวลำนะครับ เบื้องต้นแก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนสายสัญญาณ ทุกเส้นลองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังมีอาการค้างอยู่กล้องลองเปลี่ยนแล้วนะครับ สาย ก็ลองเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังมีอาการค้างอยู่ เป็นเป็นให้หายนะครับ อาการค้างจะเป็นแบบนี้นะครับ อาการค้างของกล้อง อันนี้บินอยู่นะครับ กำลังจะลงจอดนะครับ กระตุกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค้างแล้ว แต่ที่ลำยังบินอยู่นะครับ ค้าง ภาพก็ค้างคาเลยนะครับ ลำนี้นะครับ เลข serial